หนุ่มหล่อแจ็คสัน หวังนะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นโชว์คอนเสิร์ตในประเทศไทยก็ยังคงเดินสายออกรายการนะคะแล้วก็มีงานต่างๆรวมไปถึงการไปซื้อของนะคะตระเวนชิมอาหารหลายๆที่ในเมืองไทยแน่นอนนะคะว่าทุกช่วงเวลาก็มักจะมีแฟนคลับติดตามเจ้าตัวไปด้วยเสมอจนกระทั่งล่าสุดนะคะเกิดเป็นประเด็นดราม่าค่ะประเด็นดราม่าเนี่ยมันขึ้นมาพร้อมๆกับแฮชแท็กนะคะ SAVEแจ็คสันนั่นเอง เมื่อโซเชียลของแฟนคลับที่ใช้ชื่อว่าทีมหวังอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะที่มีการโพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษโดยมีใจความว่าความเป็นส่วนตัวของแจ็คสันนั้นถูกบุกรุกเขาออกไปซื้อของที่ตลาดกลางคืนแล้วก็ทานอาหารนอกบ้านผู้คนเนี่ยเลือกที่จะติดตามเขาไปทั่วฝนตกแต่พวกเขาก็ยืนยันที่จะรอแจ็คสันดูแลแฟนๆที่ยืนท่ามกลางสายฝนด้วยการเลี้ยงอาหารมีแฟนๆบางคนปฏิเสธด้วยความเคารพแล้วก็รักษาระยะห่างแต่บางคนเนี่ยไม่เคารพในขณะที่อยู่ในร้านอาหารกับเพื่อนๆโดยคนไม่กี่คนจากสถานประกอบการมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมโปรดเคารพเวลาความเป็นส่วนตัวของเขาเขาจำเป็นต้องพักผ่อนเขาเป็นมนุษย์เขาสมควรได้รับเกียรติแล้วก็ความเคารพเช่นเดียวกับคุณเขาจะไม่บ่นเรื่องนี้เพราะเขาซาบซึ้งในความรักของทุกคนนั่นไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากความใจดีนั้นได้นอกจากนี้เรายังขอให้ทุกคนนั้น ในโลกของสื่อแล้วก็บันเทิงได้โปรดเคารพ ความเป็นคนคุณเนี่ยสามารถชื่นชมใครบางคนอย่างสุดซึ้งแต่โปรดอยู่ในความเคารพด้วยเขาก็เป็นคนเหมือนกันเราขออภัยล่วงหน้าสำหรับใครก็ตามที่อาจไม่พอใจแต่ปัญหานี้ไม่สามารถนิ่งเฉยได้ค่ะมีเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นมากมายเราไม่สนใจการสูญเสียผู้ติดตามลำดับความสำคัญของเราคือสวัสดิการของแจ็คสัน หวังเสมอมา นอกจากนี้นะคะก็ยังมีดราม่าไปถึงพี่เอ ศุภชัยค่ะเมื่อมีคลิปที่พี่เอเนี่ยยื่นโทรศัพท์ตัวเองนะคะเพื่อให้แจ็คสันเนี่ยเป็นคนกด follow IG โดยมีแฟนคลับนำคลิปเนี่ยมาโพสต์ลงทาง Twitter นะคะพร้อมข้อความว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ คือจะ follow เฮียแต่เฮียกด follow ว่างั้นเหรอคือยังไงโอ๊ยงงอ่ะเฮียจะงงไม่สูแล้วก็ใส่แฮชแท็กนะคะ save แจ็คสัน หวัง save พี่แจ็คค่ะงานนี้นะคะก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความเห็นมากมายนะคะทั้งบอกว่าพี่เอ ศุภชัยเนี่ยเป็นผู้จัดการดาราเขาไม่รู้เรื่อง privacy ของคนดังหรอหรือเป็นเซเลบจะทำอะไรก็ได้หรองงหรือผู้จัดการดาราคนนั้นน่าจะห้ามนะคะคุณก็เป็นผู้จัดการดาราน่าจะรู้ดีว่าต้องทำยังไงไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลยแล้วยังไปช่วยเขาอีกไม่น่าทำอย่างนั้นเลยนะคะไม่น่ารักเลยนะ
จบครับในส่วนของดราม่านะครับผมกับ Lucky Fan มาต่อกันกับประเด็นดราม่า Lucky Fan ครับล่าสุดทางด้านของ เอ EG Present Asia ได้ออกมาโพสต์แถลงการถึงกรณีดราม่าของนางเอกสาวคนดังครับที่ได้รับเลือกขึ้นเป็น Lucky Fan บนเวทีคอนเสิร์ตของแจ็คสันหวัง โดยมีใจความว่าสืบเนื่องมาจากความสับสน เรื่องผู้เข้าร่วมสนุกคนที่ 2 ในคอนเสิร์ตรอบที่ 2 ของ Magic Man 2022 World Tour ในกรุงเทพเราอยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่าเราขอยืนยันว่าผู้เข้าร่วมสนุกทุกคนถูกสุ่มเลือกด้วยความยุติธรรม และยืนยันว่าคุณเพิร์ธไม่ได้รับสิทธิพิเศษใดๆ และเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นนักแสดง เราเข้าใจอย่างยิ่งว่าทุกขั้นตอนที่เราทำตั้งอยู่บนความสนับสนุนของพวกคุณทุกๆคน และเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อมอบโชว์ที่ดีที่สุดให้แก่คุณเท่าที่จะทำได้ครับ ต่อมาทางด้านต้นสังกัดของสาวเพิร์ธนะครับก็มีการแถลงการออกมาในฐานะที่เป็นต้นสังกัดของสาวเพิร์ธ วีริณฐ์ศราตั้งกิจสุวานิชขอชี้แจงเพิ่มเติมถึงเหตุการณ์ในคอนเสิร์ตซึ่งก็มีกระแสข่าวครับที่ไม่เป็นความจริงทำให้เกิดความเข้าใจผิด สร้างความเสียหายแล้วก็มีผลกระทบกับสาวเพิร์ธเป็นอย่างมาก สาวเพิร์ธนะครับได้มีการซื้อบัตรคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง Magic Man World Tour 2022 ในฐานะที่เป็นแฟนคลับคนหนึ่งมีความชื่นชอบในตัวของแจ็คสันหวังนะครับในราคา 18,000 บาท Magic 1 VIP Package ซึ่งก็จะได้รับสิทธิพิเศษนั่นก็คือบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตนะครับในโซน Standing A 1 ใบ แล้วก็เข้ารับชมในช่วงของการ Sound Check Party โอกาสสุดพิเศษในการถ่ายรูปตัวต่อตัวกับแจ็คสันหวัง เพิร์ธก็ได้ทำตามเงื่อนไขดังกล่าวของบัตรนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการถ่ายรูปกับแจ็คสันหวังเสร็จสิ้น ก็มีทีมงานของคอนเสิร์ตเข้ามาแจ้งว่า เธอมีสิทธิ์ที่จะได้รับเลือกให้เป็น Lucky Fan และก็ขอ contact ไลน์ไว้เพื่อใช้ในการติดต่อ ซึ่งเพิร์ธเองก็ไม่ทราบถึงวิธีการในการคัดเลือกของทีมงาน จนกระทั่งครับถึงเวลาเข้าชมการแสดง จึงมีทีมงานเนี่ยติดต่อมาตามที่เป็นข่าว เพิร์ธยืนยันว่าเพิร์ธกับทีมงานคอนเสิร์ตไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และเพิร์ธเองก็ไม่ได้มีสิทธิพิเศษใดๆในการรับการคัดเลือกเป็น Lucky Fan จึงขอแจ้งเตือนให้มีการหยุดโพสต์ด้วยข้อความที่หยาบคายรวมถึงส่งต่อข้อความที่ไม่เป็นความจริง ซึ่งสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของนักแสดง โดยทางช่องเองนะครับจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายจนถึงที่สุดต่อผู้ที่กระทำการดังกล่าว เพื่อที่จะปกป้องสิทธิและชื่อเสียงของนักแสดงต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ